สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอป Tiktok เพื่อใช้งานบน PC ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Google Chrome ในช่องค้นหาให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Tiktok จากนั้นจะขึ้นหน้าลิงก์ตามคลิป ให้คลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบ จะขึ้นหน้าอัปโหลดวิดีโอแบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆดูแถบเมนูบาร์ด้านบน จะมีคำว่าติดตั้งเป็นไอคอนรูปคอมพิวเตอร์ แล้วมีลูกศรชี้ลง ให้คลิกเข้าไป ระบบจะถามเราว่าต้องการติดตั้งแอป Tiktok หรือไม่ ให้เรากดติดตั้ง เราก็จะได้แอป Tiktok ที่พร้อมใช้งานบน PC แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ